สวัสดีครับผม วันนี้อย่าแปลไปลองว่าวสองห้องครับเพื่อน ครับ ตีสนูเรียบร้อยครับผม อย่างงามครับ รอบนี้ถ้าคืนนี้ผมจะมาแปลงแล้วเนอะสองห้องนี่นะ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ขึ้นดีขนาดเพื่อน ป่ะ เล่นลมก็ดีอ่ะ โอ้ขึ้นนิ่งขนาดครับเพื่อนๆ
จะใคร ไม่ดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ เมื่อคืนกันครับ ติดไฟเรียบร้อยครับผม อ๋อครับผม กระสือมาแล้วครับ โอ้ โคตรเดทอย่างมานครับผม ไอ้ย่อยเลยนะ มาผมว่า มาเว้ยอ๋อ โอ้ลำนี้สำเร็จครับผมประสบผลสำเร็จครับ อย่างเทพครับผมติดทั้งวันเลยครับติดลมทั้งวันเลยครับวันนี้ครับ อย่างคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ